เฮ้ย สั่งมาเยอะมากเลยอะมีแต่ของอ้วนๆทั้งนั้นเลย
อ้วนแค่ไหนอะก็ไม่กลัวหรอกนี่เลยเรามีตัวช่วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ เอ็กซ์ เอส นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวช่วยของเราเอง ทานก่อนทานอาหารเพียงแค่สามสิบเท่านั้น นี่เป็นตัวที่กินไปแล้วนะคะ กินจริงนะจ๊ะ ไม่ได้จ้างรีวิวใดๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะจะช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกตัวที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการไขมันสะสมทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนที่สำคัญเนี่ยส่วนผสมของเขาเนี่ยธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอาการข้างเคียงแน่นอนจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็กซ์ เอส